ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวไลคือเก่านะครับเนาะ มื้อนี้เสร็จธุระจากทางวัดแล้ว กินข้าวกินปลาแล้ว กินข้าวอิ่มแล้วเนาะพี่น้อง บ่าวไลก็จะพาไปเที่ยวน้ำตกพี่น้อง ไปเที่ยวน้ำตกถ้ำพระภูงัวนะครับเนาะ อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬนะครับเนาะ มาแล้ว มาฮอดแล้วก็อย่าลืมแวะร้านอาหารนะครับเนาะ ห้วยไร่คาเฟ่ มาห้วยไร่คาเฟ่ อาหารแซ่บครับพี่น้อง ตำบักหุ่งแซ่บ ไก่ย่าง มีซุอย่างครับ อาหารแซ่บ มีหม่องนั่งเล่นพร้อมครับ โอลนซ่า โอลนซ่าเนาะ คันภาษาภาคกลางเพิ่นเอิ้นอิหยัง ซิงซ่า ตอนนี้ก็มีร้านอาหารห้วยไร่คาเฟ่ บริการคาราโอเกะพร้อมนะครับเนาะ มีที่พักนะครับเนาะ รีสอร์ท ก็มีรีสอร์ทให้พักนะครับ สั่ง ผู้ใดสิมาเที่ยวก็โทรมาจองได้เด้อครับเด้อ หรือว่าเข้ามาคอมเมนต์อยู่ในช่องยูทูบบ่าวไลก็ได้ครับ เดี๋ยวติดต่อทาง เบิ่งที่นั่งที่พักนะพี่น้อง เอามาเที่ยวน้ำตกถ้ำพระก็อย่าลืมเด้อครับเด้อ แวะมารับประทานอาหาร ห้วยไร่ ฮักนะห้วยไร่คาเฟ่เนาะพี่น้อง พู้นมุมทางนี้ อันนี้คือกระท่อมกลางนาเนาะ ได้บรรยากาศพี่น้องนั่งกินข้าวกินน้ำ ชมวิว ทางนั้นเป็นรีสอร์ทนะครับเนาะ เพิ่งเฮ็ดขึ้นมาได้สามหลังนะพี่น้อง ผู้ใดที่มาเที่ยวน้ำตกก็มาเด้อครับเด้อ มีอาหารที่พัก เครื่องดื่มพร้อมนะครับเนาะ มื้อนี้ก็มากับเสี่ยหอมครับพี่น้อง เสี่ยหอม
สวยงามมากครับ สวยงามมาก
ตลาดเมืองทอง
แวะเด้อครับ เด้อ ทางผ่าน
ทางผ่าน
น้ำตกถ้ำพระ ฮักนะห้วยไร่ กาแฟอร่อยมาก ที่พักก็มี
อาหารแซ่บ ลาบก้อยซอยแซ่ มีเบิดซุอย่าง พี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศงามๆ บรรยากาศดีมากเลย
อัปเดต อัปเดต
สวัสดีครับ มาพ้อกับบ่าวไลเนาะครับเนาะ มื้อนี้พามาเที่ยวน้ำตกถ้ำพระเด้อพี่น้อง ทางอำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ มาเที่ยว
เจย่าพามา บ่าวไล
เจย่าพารวย บ่าวไลพารวย หรือว่าบ่าวไล official มาใหม่ครับพี่น้อง เปิดศักราชปีนี้ครับ เริ่มเปิดน้ำตกแล้วครับ
เริ่มละ
น้ำตกเริ่มเปิดแล้วพี่น้อง ก็เลยพาพี่น้องมาเที่ยวเนาะ มาเที่ยว จะพาไปชมกัน เปิดฤดูกาลท่องเที่ยวครับพี่น้อง มาเด้อ มาเที่ยวน้ำตกถ้ำพระ
โควิดก็ซาแล้วล่ะ
โควิดก็ซา คนก็ซา เงินก็เบิด
<laughs>
โควิดซา มาพี่น้อง บ่าวไลพามาเที่ยวเด้อ
ท่าเรือเฮาสิมีสองท่าเด้อ
อันนี้เฮาไปจอด
มีท่าหนึ่งกับท่าสอง
ท่าสอง เฮาไปจอดท่าสอง
อันนี้ท่าที่สอง ท่าพญาน้อย เฮาสิไปจอดท่าที่สองกัน
มาจอดท่าพญาน้อยเนาะครับพี่น้อง คนบ้านเฮา กันเอง กันเอง ท่าพญาน้อยกันเอง เก็บเงินคือเก่าเด้พี่น้อง บ่แม่นฟรีเด้
จะกันเองนี่
กันเอง
จะเอาราคาพิเศษบ่ หรือเอาราคาธรรมดา
กันเองก็ต้องเสียตังค์นะ ไปแล้วครับ อีกลำหนึ่งไปแล้ว
ครับ ไปแล้วครับ เรือครับลำหนึ่ง กำลังสิไปน้ำตกครับผม
วันนี้วันธรรมดาคนก็สิบ่หลายปานใด
อันนี้วันจันทร์ เสาร์อาทิตย์นี่คนหลายเด้อพี่น้อง เฮาต้องเลือกมามื้อคนหน่อย
บริการที่จอดรถ
บริการที่จอดรถมาแล้ว
ท่าเรือสอง
สี่ มีผู้บอกทางพร้อมในย่านเฮาหลงทาง
นี่เพิ่นจอด
เปลี่ยนคิวใหม่ จอดทางนี้เฮา
มีอาหารบริการพร้อมเนาะ
โอ้
ปิ้งไก่ตัวใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มาฮอดท่าเรือแล้วพี่น้อง มาถึงท่าเรือสอง ท่าสองแล้ว มื้อนี้คนสิบ่ค่อยหลายปานใดพี่น้อง เป็นวันธรรมดา วันธรรมดา
แจกยาครับ ก่อนขึ้นน้ำตกถ้ำพระแจกยา
เขาความหมู่เอา
ยาฟรีบ่
เออ มันกินมันจะพอ
แหม มันนี่ห่อยา
บ่ได้เนาะ เพราะว่า
ห่อยาปานห่อข้าว
นี่แหละ
หมอยาเลยครับ
มันก็มีแนวดีนี่แหละ
ยำหรืออื่นไหม
เอาเกิบมาให้เซาบ่ เซาเกิบ เซาขาดตัว ไปซ่อนกุ้งบ่
ซ่อนกุ้ง เรื่องกุ้ง
เออ
เฮามานี่ เฮาบ่ใช่ว่าสิมาหาซื้อกินง่ายๆ เด้
เออ
เงินมี
มี
แต่บ่ได้อารมณ์
บ่ได้อารมณ์
มันอยู่ที่อารมณ์ เงินเยอะแยะ แต่ไม่ซื้อกิน เฮาสิไปสอนกุ้งอยู่น้ำตกถ้ำพระ
พากันไปสอนกุ้งแล้วครับพี่น้อง เบิ่งคุณนายแต่งโตไปสอนกุ้งเท่าไหร่วะ ไอ้ ไอ้ สวัสดีครับ ไอ้เจ้าท่าครับ เจ้าท่า ผู้ใดมาฮอดนี่บ่แวะอ้ายน้อยนี่บ่เป็นไปบ่ได้ ได้ต้องแวะซุคน คันบ่แวะนี่บ่เห็นกันนะ บ่แวะ
คันแวะมาเลยเห็นโลดครับ
ครับ ท่าเรือ 2 นะครับเนาะ ผู้จัดการท่าเรือ 2
นอนเว็นถ่าพี่น้องอยู่นี่แหละ คันบ่มีคนก็ได้
เอาโปรโมทเอา
มาเด้อ มาเที่ยวน้ำตกงามๆ จังหวะ
น้ำตกงามแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ปีนี้ปี 65 เด้อ เดือนมิถุนาเนี่ยน้ำหลายแล้ว พอเล่นพอเบิ่งแล้ว ฟ้าวพากันมา เดี๋ยวมันสิบกก่อน